ยังไงเราขยับแล้วไปแล้ว
ปาล์มมีลูก เนี่ย
ออกลูกในนี้เหรอ
ดูดิ มีลูกมาเฉยเลย
โอ้คนนี้เล่นกายกรรมจะลงบ้านใหม่ นี่น้องเริ่มเดินตามบ้านแล้วนะเนี่ย
ใช่เริ่มออกสำรวจทุกคนเริ่มออกสำรวจ
แต่ว่าเหมือนจะชอบอันนี้มากนะ ใช่อันเนี้ยชอบลืมอันนี้ปะ
อะไร
เนี่ย
โอ้ใช่คุณแม่บ้านขาดไม่ได้เลยนะทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Topby Toast จ้าวันนี้เราอยู่กับสัตว์เลี้ยงไอโซพอตสัตว์เลี้ยงดึกดำบรรพ์ นี่ไงหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ไงทุกคนนี่จำได้ไหม วันนี้นะทุกคนท็อปก็จะมาทำการอัปเดต Isopod ของท็อปว่าตอนนี้เขามีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ทุกคนเห็นกล่องพวกนี้ไหมวันนี้นะทุกคนเราก็มาทำการจัดบ้านให้กับสมาชิกใหม่สายพันธุ์ใหม่เพิ่มด้วยอ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนไปกันเจ้า ก่อนอื่นเดี๋ยวท็อปจะพาไปดูสมาชิกหน้าเก่าของท็อปก่อนท็อปมีทั้งหมด2สายพันธุ์นะทุกคนมี Rubber Ducky กับแอมเบอร์ ท็อปให้ทุกคนลองทายดูว่าน้อง Rubber Ducky หรือว่าแอมเบอร์มีสมาชิกมากกว่ากันบอกว่าใครบอกว่าใคร
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันดูดีกว่ามา เดี๋ยวเรามาดูน้องเป็ดของเราก่อนดีกว่าทุกคนนี
หาเจ่อไหมก่อน
หาเจอไหมเฮ้ยอยู่ไหน
อุ้ย ยานหัวปาน
<laughs> ทำเป็นอาหารของน้องเขาบอกเลยนะทุกคนว่าไอโซพอตกินน้อยมากๆเลยทุกคนนี่ทุกคนดูสินี่น้องจะอยู่ตรงนี้นี่
อุ้ยอันนี้คือตัวลูกหรือเปล่า
ใช่ตัวลูกๆนี่ไงป๊าป๊าหม่าม้าอยู่นี่กันเนี่ยนอนพึ่งอยู่เลยเนี่ย
แสดงว่ามีลูกเยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะทุกคนที่เขาเกาะตามเนี้ยคือจริงๆล่ะเขาไปทั่วกล่องเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิป Isopod นะทุกคนอันนี้ก็คือน้อง Isopod นะทุกคนและที่ทุกคนเห็นยุบยิบยุบยิบเนี่ยบริเวณฐานอันนี้นะทุกคนนั่นก็คือน้อง springtail นะทุกคนน้องเป็นแม่บ้านน้องทำหน้า
สีขาวๆใช่ไหม
ใช่สีขาวๆน้องทำหน้าที่กินเชื้อราภายในกล่องนะทุกคนน้องไม่ใช่มดเด็กทุกคนน้องเป็น springtail คุณแม่บ้าน นี่ท็อปจับคุณพ่อกับคุณแม่เขาขึ้นมาทุกคนดูสิขดกันกลมเป็นลูกบอลเลย
นี่ในซอกนี้ก็มีใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวท็อปพาไปดูใช่ลูกเขาเต็มเลย
ลูกเขาใช่ไหมเนี่ย เล็กๆในเนี้ย
ยังไม่โตนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใต้แผ่นไม้อันนี้ดีกว่าทุกคนว่ามีเด็กๆหรือเปล่าแต่
ก็พอมีนะ
นี่ ก็พอมีเศษซากหัวปลาด้วยทุกคน น้องลากไปกินใต้แผ่นไม้
อันนี้คือเราให้เข้าไปข้างในหรือว่ายังไง
ไม่เขาเอาวางไว้ข้างนอกเลยทุกคนแล้วก็เขาก็จะลากเข้าไปปุ๊บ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 ลากเข้าไปลึกเลยเนี่ยลากเข้าไปตรงนี้เลยเนี่ยกันเพราะปกติอะท็อปจะให้ตรงนี้ทุกคนเนี่ยตรงกลางนะทุกคนแล้วน้องก็จะแค่วันเดียวเองน้องลากเข้าไปอยู่ในนี้แหละ ส่วนน้องคนต่อมาทุกคนนั่นก็คือน้องแอมเบอร์ทุกคนทายซิว่าน้องอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ข้างกล่องเต็มเลย
จริงๆน้องจะอยู่ใต้ขอนไม้เยอะนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้องอยู่เยอะไหม
นี่
นี่
ยกมาก็เต็มเลย
ดูดิแบบเยอะ ตอนเลี้ยงเนี่ยท็อปเริ่มจาก10ตัวนะทุกคน
แค่บนไม้นี่ก็เกิน10ตัวแล้วมั้ง
ใช่แล้วในกล่องอีกอะทุกคนเขาอาจจะไปซุกอยู่ตามนู่นตามนี่อีกโอ้อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเรามาตามดูดีกว่าทุกคนว่าน้องอยู่ตรงไหนอีกบ้างท็อปคิดว่าใต้ใบไม้น่าจะมีนะโอ้ นี่ไงใต้ใบไม้ก็มีต้อง3คนเนี่ย อุ้ยตรงนี้เยอะมากโอ้
อุ้ย ในนี้ก็มีนะเมื่อกี้เห็นข้างๆกล่องก็มี
ใช่ใต้ sphagnum moss มีอยู่นะทุกคนแต่ว่ามีอยู่ประปรายส่วนมากเขาจะชอบไปแอบอยู่ตรงฐาน นี่ใต้นี้น่าจะพอมีอยู่นะทุกคนโอ้โห เต็มเลย โอ้ในนี้จะมี 20-30 ตัวแล้วไหมนี่เลี้ยงจาก10ตอนนี้เต็มเลย แต่ว่าพันธุ์นี้น่าจะไม่เหมือนน้องเป็ดพันธุ์เมื่อกี้นะทุกคนนี่เขาจะมีดำน้อยๆนะทุกคนมีอยู่แค่ประมาณ2เส้นตรงกลางหลังตัวนะทุกคน
ไม่เขาจะเป็นสีส้ม
ใช่แล้วก็หน้าเขาก็จะไม่ได้เป็นเหมือนเป็ดนะถ้าเป็นดักกี้ทุกคนปากมันจะเป็นแบบสีดำๆแล้วตรงนี้จะเป็นใช่หน้าสีเหลืองๆแต่ว่าอันนี้คือแบบหน้าส้มหมดเลย
แล้วก็หน้าสีเหลือง
นี่ทุกคนอันนี้คือไซส์พ่อเขานะทุกคนนี่ตัวโตเลย
หยิบปุ๊บน้องก็ขดปะ
นี่ ใช่ น้องอย่ากลัวติ
ไหนตาน้องอะ
ไหนเดี๋ยวเขากิ้งให้ดูไหนตาน้องนี่ไงเห็นไหมตาน้องจะเป็นจุดๆแต่ว่าน้องแอมเบอร์เนี่ยเราคิดว่าไม่ค่อยขี้กลัวเท่าน้องดักกี้นะทุกคนเพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็คงจะออกมาแล้วแหละนี่เห็นไหมเขาเริ่มเอาขาออกมาแล้วตืดตืดตืดไหนออกมาโชว์ตัวหน่อยดิอุ้ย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 
อ๋อนี่ไง
โอ้ยลุกไม่ขึ้นโอ้ยลุกไม่ขึ้น <laughs> เอามาอีกทีนึง อะไร ไม่ลุกแล้วขอดอนดีกว่า <laughs> น้องไม่น่าจะลุกแล้วแหละทุกคนงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูสายพันธุ์ที่ท็อปเอามาใหม่ดีกว่าทุกคนไปอันนี้เอาไงเอาน้องลงไปนอนเนาะ นี่ลงไปที่บ้านแล้วครับเนี่ยทุกคนดูดิลงใส่บ้านเสร็จปุ๊บเดินเลยทุกคน นี่เด็กๆที่ท็อปสั่งมาทุกคนท็อปแอบเห็นหน้าและน่ารักมากเลยท็อปสั่งมาจากที่เดิมเลยทุกคน Little Isopod ท็อปสั่งมาทั้งหมด2เซตอันเนี้ยเป็นเซตมินินะทุกคนส่วนอันนี้เป็นเซตพรีเมียม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เซตมินินะทุกคนสำหรับเลี้ยงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Isopod เขาก็มีแถมให้ด้วยนะตัวมูรินาตัวแบบตุกกะปิทุกคนแถมให้เอาไปฝึกเลี้ยง5ตัวด้วย ก็มีอุปกรณ์แบบโอ้พร้อมเลี้ยงเลยทุกคนแล้วก็พร้อมตกแต่งเลยมีมอสด้วยมี limestone พวกใบไม้ต่างๆแล้วก็มีอาหารพวกโปรตีนของเขาด้วยอุ้ยมาเป็นหลอดแบบนี้ดูใช้ง่ายเนาะแบบเนาะเหยาะๆอย่างเงี้ย ส่วนเซตพรีเมียมนะทุกคนก็คือกล่องใหญ่กว่าแล้วก็มีอุปกรณ์เยอะกว่านะทุกคนแล้วก็แถมอันนี้มาเพิ่มด้วยทุกคนไม้คอกเนี่ยเขาจะชอบมากเลยทุกคนไอโซพอตเขาจะชอบแบบไต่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 มุดมุดนะทุกคน
เป็นไม้อะไรหรอ
เป็นไม้คอกนำเข้าจากต่างประเทศเลยแล้วก็จะเป็นพวกเศษไม้อุปกรณ์ก็คือให้เยอะกว่าเซตมินินะทุกคนเอาไว้แบบเผื่อไว้ตกแต่งนู่นนี่นั่นแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้เป็นสเปรย์นาโนทำให้เขาแบบแข็งแรง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหน้าสมาชิกใหม่ของเราดีกว่าทุกคนอันนี้เอาลงไปเลยลงไปเลยนี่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  ดูหน้าเขาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาจัดบ้านนะนี่กระปุกแรกนะทุกคนน้องก็จะเป็น rubber ducky สายพันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ทุกคนจะเป็นแบบ rare item 100 ตัวหาเจอแค่2ตัวเองนะทุกคนน้องเป็น super yellow ดูหน้าน้องสิทุกคน ไปไหนน้องอยู่ข้างในแน่เลยน้องอยู่ไหน
หมายถึงยังไงอ่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยเห็นไหม rubber ducky จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่า super yellow อ่ะข้อแรกของคอเขาอ่ะก็จะเป็นสีเหลืองๆนะทุกคนท็อป
อ๋อหมายถึงว่าข้อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ข้อตรงเนี้ยข้อแรกอ่ะ นี่น้องคนนี้ นี่นี่นี่น่ามาแล้ว นี่
อ่านี่ก็ไม่เห็นเนี่ยน้องก็กลม
น้องกลมจริง น้องกลมจริงครับหนึ่ง เนี่ยทุกคนเห็นไหมคอเขาข้อแรกอ่ะจะเป็นสีเหลืองทุกคน เงี้ยวอึ๊บเงี้ยวอึ๊บลงหน่อยอุ้ย อุ้ยน้องเป็นสไปเดอร์แมนโอ้น้องจะตกไหมล่ะเนี่ยเฮ้ยน้องเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า นี่ทุกคนเต็มมือท็อปเลยเด็กเป็ดน้อย
สมาชิกเป็ดน้อย
เดี๋ยวเก็บน้องใส่คืนก่อนนะทุกคนยังไม่ได้ทำบ้านเลยคนนี้ดื้อสุดเลยอะ ไม่ลงด้วยเอาสิทีนี้เต็มมือเลยเอาน้องกลมๆลงไปก่อน ลงลงลงครับเด็กๆบ้านยังไม่เสร็จเลยครับเด็กๆกึบกึบ เย่เรียบร้อย ส่วนกระปุกที่2นะทุกคนกระปุกเนี้ยมีทั้งหมด2สายพันธุ์เลยนะทุกคนเดี๋ยวท็อปเปิดให้ดูนี่น้องอยู่แบบข้างบนเลยเนี่ยนี่อันนี้
ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนอันนี้เป็นน้อง lemon blue ทุกคน เดี๋ยวท็อปหยิบน้องขึ้นมาให้ดูนะ นี่ไงดูดิน้องหน้าตาแบบน่ารักตะมุตะมิมาก
เหมือนกันจัง
ไม่เหมือนน้องไม่เหมือนกันอันนี้น้องตัวสีขอบขอบเป็นสีเหลืองนี่ดูดิดูหน้าน้องดิ
อ๋อน้องเป็นสีเหลืองด้านข้าง
ใช่หมดเลยรอบตัวหลังสีดำๆเห็นไหมเห็นไหมหน้าตาน่ารักมาก ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะทุกคนก็จะเป็น Panda King แต่ว่าอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย
อยู่ไหน หาเจอไหม
หาเจออยู่แต่จะหยิบน้องขึ้นมาได้ไหมน้องแพนด้ามาแล้วน้องแพนด้าเริ่มมาแล้ว อุ้ยน้องขดเป็นลูกบอลแล้วอะปาล์ม
ทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
น้องเป็นตัวจิ๋วไง อันนี้น้อง Panda King ที่เรียกว่าแพนด้าเพราะว่าน้องอาจจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้น้องกลมไปอีกแล้วอะ
โหนี่ไงเยอะเลยไม่ใช่เหรอนึกว่ามีตัวเดียว
ใช่แต่เอาออกมาไม่ได้ <laughs> น้องขดลงไปในแผงไข่อันเนี้ย
นี่คนนี้ใช่ไหมแพนด้า
ใช่ นี่ทุกคนนี่เห็นไหมหน้าน้องจะเป็นดำๆกลางตัวของน้องจะเป็นสีขาวแล้วก็มาสีดำอีกทีนึง
แล้วก็หัวมีจุดสีขาวเหรอ
นั่นสเปกน้ำมอสติดหัว <laughs> ไม่ใช่นั่นสเปกน้ำมอสติดหัว และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคนนั่นก็คือน้องแม่บ้านเราก็มีน้องแม่บ้านเหมือนเดิมนะทุกคนนี่แม่บ้านเต็มเลยนะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดบ้านให้น้องดีกว่าแต่ว่าท็อปเนี่ยจะจัดบ้านในกล่องรองเท้าที่ท็อปซื้อมานะทุกคนจะได้เป็นแบบเดียวกันหมดเลยนี่ท็อปซื้อมาทั้งหมดนี่เลย4อันเหมือนกันหมดเลยบ้านเขาจะได้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยแล้วพอเวลาเราเลี้ยงนะทุกคนเราจะได้ turn เขาขึ้นไปสูงๆแบบนี้เลย
มันจะหล่นไหม
ก็คงต้องแบ่งแบบอย่างเงี้ย2 2แบบนี้โอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพราะว่ากล่องเนี้ยเขาเจาะรูมาให้อยู่แล้วเขาออกแบบมาเพื่อรองเท้าเนี่ยหายใจอยู่แล้วปะ ขั้นแรกนะทุกคนก็ใส่ดินลงไปเลยเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ท็อปจะมีการจัดบ้านที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนิดนึงนะทุกคนปึ๊บ ปกติแล้วเนี่ยท็อปอาจจะบี้ก้อนดินให้มันแตกนะทุกคนแล้วเราก็จะเกลี่ยให้เรียบนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะเกลี่ยให้เป็นแบบพื้นแบบสูงๆต่ำๆสูงๆต่ำๆ
เดี๋ยวนะคนนี้เป็นอะไร
น่าจะอยากเล่นด้วยแหละทุกคน
โวยวาย
ใช่โวยวายแล้ว
คุณหมูเป็นอะไรฮะ
อยากเล่นด้วย
คุณหมู คุณหมูอยากเข้าห้อง
คุณหมูอยากมาหาเขางั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณหมูอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน เราก็จะปรับพื้นที่ให้มันเป็นแบบสูงๆต่ำๆนะทุกคนท็อปก็จะโกยไปไว้ข้างหลังให้มันสูง
ให้มี texture เหรอ
ใช่มี texture ข้างหลังก็จะเป็นแบบภูเขาตรงกลางเป็นภูเขา อันต่อไปนะทุกคน sphagnum moss ที่ให้ความชื้นกับเขานะทุกคนแต่ว่าต้องไปแช่น้ำก่อนนะรอบที่แล้วเนี่ยคือท็อปวางไว้อย่างเดียวเลยใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เราจะมาผสมกับพวกเปลือกไม้ด้วยนะทุกคนเพราะไม่ฉะนั้นเวลาเขาลอกคราบแล้วเขาไปติดอยู่นั้นเขาเดินออกไม่ได้เด้
มันจะเดินลำบากใช่ไหม
ใช่มันจะเดินลำบากดูดิเดินออกไหมล่ะปั๊มเห็นมันเดินออกไหมล่ะมันแน่นอยู่นะเนี่ย โอเคงั้นเราพ่นน้ำลงดินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยลง sphagnum moss นะทุกคน นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็จะไม่เหมือนครั้งก่อนที่แบบเรากองไปเป็นก้อนๆนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบ texture ไม้เขาได้แบบไต่ๆเดินๆบ้าง อันนี้ก็คือ limestone นะทุกคนพวกหินแร่ธาตุของเราก็จะวางไว้เลยทั้งก้อนเลย อันนี้เปลือกไม้ทุกคนก็ใส่ลงไปได้เลย ส่วนอันนี้เป็นเศษไม้ผุนะทุกคนถ้าบีบนี่คือแตกเลยนะแต่ว่าไอโซพอตเนี่ยเขาชอบมากเลยทุกคนเขาชอบไต่ขึ้นไต่ลงไต่ขึ้นไต่ลง ส่วนอันนี้เป็นไม้คอกนะทุกคน เพิ่มความธรรมชาตินะทุกคนท็อปก็จะใส่มอสกับมอสใช่ไหมอันนี้มอสหางกระรอกใช่ไหมปั๊ม นี่แบบสวยทุกคนมีความเขียวๆธรรมชาติธรรมชาติด้วย
เขียวฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วฝั่งนี้ดูแบบแห้งแล้ง
ถูกแบบ <laughs> ดูป่าแห้งแล้งแล้งนี่เราก็จะใส่สาหร่ายหางกระรอก
จริงๆมันต้องแช่น้ำไหมเนี่ย
ใช่มันต้องแช่น้ำแต่ว่าเขาว่าแช่น้ำแล้วเดี๋ยวทรงมันไม่สวยอ่ะเดี๋ยวค่อยฉีดน้ำเอา
เหมือนที่อยู่ของแมงมุมเลย
จริงเหรอไม่ใช่อันนี้ที่อยู่ของน้องไอโซพอต เดี๋ยวเราเอาน้องลงแล้วเดี๋ยวเราจะกบด้วยอันนี้นะทุกคนเป็นใบไม้ตามธรรมชาตินะทุกคนน้องจะได้รู้สึกแบบ private นะทุกคนเราก็จะโปรยลงไปอย่างนี้เลย
อ้าวไม่สวยเลยไม่สวยเลย
อ๋อนั่นดิทำไงอะเอาออกเหรอไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับจับไปทั้งหมด2เซตเพราะว่าเรามีน้องทั้งหมด2ชุดใช่ไหมทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเอาน้องลงบ้านใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาน้องเลมอนบูกับน้องแพนด้านี้นะทุกคนเข้าสู่บ้านนี้นะเดี๋ยวเราก็วางน้องลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะทุกคนน้องเขาก็จะเดินลงจากบ้านเอง แต่ในนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะทุกคนดูดิ ก็ลงไปทั้งสเฟกน้ำมอสเลย ตึ๊บตึ๊บ ส่วนที่เหลือก็พาลงบ้านกันได้มากันครับนี่วางไว้บนขอนไม้นี้เลย ตึ๊บ
โอ้คนนี้เล่นกายกรรมจะลงบ้านใหม่ เนี่ยน้องเริ่มเดินตามบ้านแล้วนะเนี่ย
ใช่เริ่มออกสำรวจทุกคนเริ่มออกสำรวจ
แต่ว่าเหมือนจะชอบอันนี้มากนะ อันเนี้ยไม่ออกมาเลย
อันนี้น่าจะชอบสุดแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะปิดกบด้วยใบไม้นะทุกคนใบไม้อยู่ไหนนี่ ปิดกบด้วยใบไม้
ท็อปลืมอันนี้ปะ
อะไร
เนี่ย
โอ้ใช่คุณแม่บ้านขาดไม่ได้เลยนะทุกคนไม่
จะไม่ใส่แม่บ้านเข้าไปได้ไง
ตายแล้วไม่ใส่
มันต้องใส่ไปตั้งแต่ตอนดินเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเราสามารถโรยไปข้างหลังก็ได้นี่ไงตรงนี้มีดินอยู่สเปซดิน
ไหนมี อ๋อ
เกือบลืมพนักงานทำความสะอาดนะทุกคนดูดิโอ้ยลืมไม่ได้เลยนะ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเหลือไว้อีกกล่องหนึ่งดีกว่าไปย้ายบ้านให้น้องดักกี้กัน กล่องนี้เดี๋ยวเราให้น้องแม่บ้านลงก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวลืม
เช็ดหน้ากระจกให้หน่อยได้ไหม
ฟ้าขึ้นเหรอ
ไม่เห็น
มันไม่เห็นใช่ไหม และก็เอาน้องดักกี้ลงไปได้เลยนะทุกคนน้องอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่ไงน้องอยู่ตรงนี้เต็มเลย ไปตามเพื่อนไปเลยไปหงายเลย เอ้าทำไมน้องหงายทุกตัวเลยอะปาเขาวางยังไงดิ
ยังไงเราขยับแล้วไปแล้ว
ปาล์มมีลูกเนี่ย
ออกลูกในนี้เหรอ
ดูดิ มีลูกมาเฉยเลยไม่งงอ่ะ งง
ต้องใส่ท้องระหว่างขนส่ง
นั่นก็พาลูกลงไปด้วยเลย ลงเลยลูก เดี๋ยวน้องเขาก็จะเดินสำรวจหาพื้นที่ที่เขาชอบนะทุกคนถ้าน้องชอบชื้นน้องก็จะไปอยู่ฝั่งข้างหน้านะทุกคนถ้าน้องชอบแห้งๆหน่อยน้องก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ต่อไปเราก็จะใช้นาโนแคลเซียมที่เขาแถมมาในเซ็ตของเขาเลยนะทุกคนซึ่งก็ใช้ง่ายๆเลยก็ฉีดฉีดฉีดไปมันก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนัง
เข้าไปในกระดองเลยเหรอ
เข้าไปในกระดองเลยเป็นไงอารมณ์ประมาณโลชั่นเลยทุกคนซึ่งในนี้มันไม่ได้มีแค่แคลเซียมนะดูดิมันมีเยอะมาก ingredient ของเขาอะมีเกือบ 20-30 ชนิดเลยทุกคนก็พ่นลงไปง่ายๆเลย โอเคทุกคน Isopod เนี่ยก็มีอีกหลายสายพันธุ์มากเลยนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ที่ IG หรือ Facebook Little Isopod นะทุกคนก็ไปเลือกดูได้เลย ไปแล้วทุกคนคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า แป๊บเดียวน้องหายไปแล้วบ้าน ถ้าเลี้ยง 20 ตัวก็หายหมดนะทุกคน
ลืมอีกแล้วปะเนี่ย
เออว่ะลืมอาหาร โอ้ my god
มันมีเยอะไปหมด
ใช่
มันแบบว่า
จัดครั้งแรกๆอ่ะมัน
ชิ้นส่วนมันเยอะ
องค์ประกอบมันเยอะแต่ว่าดูแลไม่ได้ยากโรยตรงไหนดี โรยตรงนี้แล้วกัน